ก่อนฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สิบสี่ โมโหหึง เมื่อกลับถึงบ้าน ระดับพื้นอารมณ์ของพญาครุฑก็คุกรุ่น อีกนิดก็จะเดือดปุดๆส่งกวักพระหัตถ์เรียกนางป๊อกแปด สั่งงานสองสามคำ หญิงป๊อกก็ถลาไปจัดการให้ตามที่สั่ง วิ่งไปซื้อมีดโกนกับโฟมโกนหนวดที่เซเว่น พอกลับมาถึงบ้านก็เจอพี่ชายโดนจับแก้ผ้าขึงพืชอยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้ว ส่วนพระวรกายกำยำเปลือยครึ่งท่อน นั่งม้วนเข็มขัดหนังพันเข้าพระหัตถ์ฟาดเฉียดเนื้อตัวพี่ชายดังเพี้ยเพี้ยโอ้ยกล้าวใจอีป๊อกแปดมากค่ะ อีแปดมึงอย่าเพิ่งทำตาเยิ้มช่วยกูก่อน แปดขอโทษค่ะพี่ก้าวแปดถวายวิญญาณเป็นข้ารับใช้ของพี่เขยแล้วแปดรับคำสั่งพี่เขยคนเดียวไข่พี่ป๊อกแข็งแล้วเหรอแสดงว่าชอบเป็นเอ็มนี่เองอ่า พี่กูกำลังจะโดน เอ็กซ์ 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 แล้วก็ เอ็กซ์ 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 เยแรงแรง เอ็กซ์ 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 แล้ว ป๊อกแปดเทของที่ซื้อมาลงบนเตียงแต่มีของที่ไม่ได้สั่งโผล่มาหลายอย่างอ่ะเจลหล่อลื่นหนึ่งกระปุกขนมรูปร่างคล้ายดุนหนึ่งขวดน้ำปลาหนึ่งตะเกียบหนึ่งน้ำยาบ้วนปากสูตรเผ็ดสุดอีกหนึ่งคือมึงซื้อมาทำไมก่อน พวกขวดเอาไว้แทงตะเกียบเอาไว้คีบหัวนมเด็ดสุดก็น้ำยาบ้วนปากบ้วนแล้วอมหำเย็นสู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้ อีน้องเนรคุณ ปอกเก้าบิดตัวหลบเข็มขัดที่ฟาดลงมากรีดเสียวมึงจะหื่นโหดไปไหมปอกแปดส่งของเสร็จก็จรลีออกไปส่องหน้าจอที่ห้องเย่กันตามสบายเลยพี่จ๋า มึง มึงมึงใจเย็นๆก่อน มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาดิ มีกูระริกระรีกับผู้ชายอื่นกูควรจะจัดการอย่างไร มึงไปฟ้องปวีณาเลยไปไอชิบหาย อ้า โฟมโกนหนวดเย็นๆถูกฉีดลงมาเต็มหว่างขาสั่นระริกปอกก้าวหน้าแดงก่ำจนน้ำตาปริ่มกูอุตส่าห์เลี้ยงตั้งนานกว่าจะยาวอ่ะ กูให้สามร้อยถ้ามึงยอม เคโกนเลย ไม่งกเลยนะมึงอยากขยับเหรอเดี๋ยวโดนบาด อือ ปอกก้าวเกร็งสะโพกไม่กล้ามองตอนที่มีดโกนจะรดลงมา แต่พระองค์เบามืออย่างยิ่งทุกการเคลื่อนไหวนุ่มนวลแทบจะเรียกได้ว่าอ่อนโยน ปอกเก้าจึงค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วก็ได้สบประสานกันตรงๆ พระองค์ก็อดทนลากมีดโกนจนเสร็จพระหัตถ์เริ่มสั่นเพราะหมดความอดทน ให้ข้าทำนะ อืม มันอาจจะเป็นความเผลอไผลที่ไม่ได้ตั้งใจถึงได้ตอบออกไปแบบนั้น ปอกเก้าเหม่อลอยขณะเผยอริมฝีปากเว้าวอนขอร้องเขาอยากได้อีกอยากให้จูบเยอะๆและอยากสอดประสานร่างกายกันอีกความรู้สึกซาบซ่านยังคงเข้มข้นร้อนระอุและยังไม่อยากให้มันจางหายไปเร็วนัก แต่ปอกเก้ายังหายใจไม่ทันไม่มีเสียงเปล่งออกมา จึงได้แต่คิดว่าถ้าพูดออกไปไอ้เต้าครุฑมันจะตามใจเขาไหมนะ แน่นอนสิตามใจอยู่แล้ว ขี้โกงจริงอ่านใจกูอีกแล้ว เปล่าเลยมึงส่งสายตาอ้อนกูขนาดนี้กูก็รู้แล้วล่ะ ส่งประกบจูบอีกครั้งและอีกครั้ง ถึงมึงจะบอกว่าพอแล้วแต่กูก็จะไม่หยุดหรอกนะ สรุปเยกันตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงเช้าไม่ต้องไปเรียนแม่งและมหาลัย นอนอยู่บ้านให้ผัวกกอย่างเดียว ปอกเก้าเพิ่งตื่นตอนสิบเอ็ดโมงนั่งปั่นการบ้านส่งอาจารย์หัวฟูเฉียดเส้นตายก่อนเที่ยงได้อย่างฉิวเฉียด อ่า รอดตาย เมื่อวานนี้เหนื่อยสัสๆพอดูยอดเงินในบัญชีก็ยิ่งเหนื่อยหนักพอดีว่าคิมโทรเข้ามาปอกเก้าจึงลองถามถามดู ว่ามีรุ่นน้องคนไหนอยากให้ช่วยติวไหมพี่คิดไม่แพงขอด่วนๆเลย ผมไงพี่ผมเหมาพี่ทุกวิชาเลย มาติวที่บ้านผมเนี่ย ผมจ่ายค่ารถให้ด้วย วันนี้ผมไม่มีเรียนแล้วเราไปดูหนังกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปติวกันนะ อ่าขอดูตารางเรียนก่อนนะแป๊บปอกเก้าจดตารางเวลาเรียนของคิมไว้จะได้เอามาเปรียบเทียบกับของตัวเองแต่คิมจำได้หมดว่าพี่ต้องเรียนกี่โมงที่ไหนวันไหนบ้างปอกเก้าก็อดชมไม่ได้ว่าความจำมึงดีจัง คุยกับใคร ปอกเก้ากำลังคุยคุยหันไปเห็นร่างสูงใหญ่ยืนคับประตูห้องอยู่แถมใส่เสื้อสกรีนลายหน้าตัวเองมั่นหน้าจริงๆพ่อเอ๋ย ปอกเก้าคุยคุยอีกสักพักก็กดวางสายก่อนจะทิ้งตัวลงนอนแผ่บนเตียง คิมมี่โทรมาชวนไปดูหนังแต่กูขี้เกียจไปปวดเอวว่ะ แปลว่าถ้าไม่ปวดเอวก็จะไปสินะ ไปแล้วได้เงินก็ไป เอาอีกแล้วเมียกูยั่วโมโหอีกแล้ว เท้าเธอเริ่มขมวดคิ้วตบตีนถี่ๆเอาแบบรัวๆให้รู้เลยนะว่ากูไม่โอเค กูไม่ชอบให้มึงคุยกับไอ้คิมจิ้มรวยนั่น แค่เมียมันไม่รู้เรื่องค่ะ คือมันไม่ได้อยู่ในเสี้ยวความคิดของป๊อกเก้าไง วันๆก็คิดแต่เรื่องหาเงินหาทองไม่ได้สนใจอะไรอ่ะ ก็รุ่นน้องอ่ะทำไมอ่ะ แต่เท้าเธอเริ่มกริ้วแผ่โทสะเป็นริ้วๆจนบรรยากาศเย็นเยียบโดยรอบชวนสะพรึงแต่มันรู้ไหมก็ไม่รู้ควายเอ้ย วันนั้นทั้งวันพระองค์ไม่พูดกับมันเลยสักคำไอ้ห่าเมียคอยดูไปเถอะ มึงมึงมึงดูนี่ดิ ขนหมออ้อยขึ้นเป็นตอตอตลกดีว่ะ <laughs> ชาติเปรต เฮ้ยมึงมึงไอ้คิมมันวิดีโอคอลสอนของใหม่มาดูนี่นะไข่หนีบชายป๊อกลันลามากดึงไข่ไปติดที่ร่องตูดกระโปกสองลูกก็แบบลิ้นไข่ใส่วับเล่นหำให้ผัวดู เนี่ยเหมือนแท็บเลยป่ะเย็ดแค่อย่างเฟี้ยวไหนมึงลองทำดิ นี่กูเอาตัวเหี้ยอะไรมาทำเมียทรงกอดอกเส้นเลือดตรงขมับปูดโปนคอยดูนะกูจะไม่สนใจมึงอีกเลย ต่อให้มึงกอดขาร้องไห้กูก็จะไม่เยมึงอีกแล้วเท้าเธอทรงบ่นพึมพำเรียงเป็นตับๆพอเห็นเมียมันลุกขึ้นแล้วเดินมาหาฮึ กว่าจะรู้ตัวนะว่าทำกูโกรธ คิดแล้วว่าแค่เข้ามากอดกูแล้วกูจะหายเคือง กูไม่ได้ใจง่ายอย่างที่มึงคิด รู้ไว้เสียด้วย กินมาม่าป่ะเดี๋ยวต้มมาให้ ไม่เอา ทรงตอบห้วน สั้น น้ำเสียงประชด ส่วนมันผิวปากเดินเลี้ยวเข้าครัวไปเลย ไอ้ควายเอ๋ย ชายป๊อกต้มมาม่าบิ๊กแพ็คสามซองเสร็จ ก็เดินถือชามออกมา พระองค์ยืนกอดอกหันมองออกไปนอกหน้าต่างท่าเดิม รอให้มาง้อ ปอกเก้าก็เดินผ่าน แล้วเอานิ้วเขี่ยตูดผัว ฮัลโหล กิ้งก่องสระนองก้องแก๊ง จุกรู อ่ะ กวนตีนกูอีกละ เสด็จพ่อเสด็จแม่กูยังไม่เคยจกตูดกูเลย ไอ้คนไม่มีสัมมาคารวะ ปะ กูต้มมาเผื่อ ใส่ไข่หกฟองเลยนะ ไปกินกัน ไม่กิน ทรงยืนฮึดฮัดอยู่ที่เดิม มันเป็นความรู้สึกอึดอัดชวนโมโห มันแน่น มันเคืองอยู่ในหัวอก จนอยากจะตะโกนว่าโกรธอยู่นะเว้ย แต่เอาเหอะ มันอุตส่าห์ต้มมาม่าให้กิน พญาวัชรครุฑจึงเปลี่ยนพระทัย เดินไปกินด้วยก็ได้ ปรากฏว่ามันซัดเรียบหมดแล้ว ไอ้ห่า กินหรือสุก เป็นไรอะ หน้างอเชียว มีอะไรไหนเคลียร์ดิ ไม่มีอะไร ตวัดหางเสียงแบบนี้มีชัวร์ มึงไม่บอกกูแล้วกูจะรู้ไหม มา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  มานั่งตรงนี้ ไหนอะให้กูเดา ฮึ วันนี้มึงใส่เสื้อสกรีนรูปหน้ามึง มุมเงยสามสิบองศาใช่ไหม กูไม่ได้ทักมึงเลยงอน ไม่ใช่ กูเดินแกว่งหามึงไม่ชอบเลยโกรธเหรอ ไม่ใช่ เมื่อคืนกูหลับคาดุ้นก่อนมึงเสร็จหรือเปล่า นี่ก็ไม่ใช่ พระองค์เม้มพระโอษฐ์อย่างขุ่นเคือง เรื่องแค่นี้ทำไมต้องให้บอก มันก็ต้องรู้สิว่าทรงเคืองเรื่องไหนอยู่ มันไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยให้ความสำคัญเลยใช่ไหม ปอกกาวก็เริ่มจะจนปัญญา นึกไม่ออกว่าผัวงองแงเรื่องอะไรอ่ะ มึง มึงมีอะไรต้องบอกกูตรงๆ กูมันพญาควาย เดาไม่ออกหรอกว่ามึงไม่พอใจกูเรื่องไหน เวลากูเคืองมึง กูก็จะบอกมึงตรงๆเหมือนกันโอเค ปอกเก้าตบตัก เรียกผัวมานั่งตัก เดี๋ยวมันเผลอ เราอาจจะได้ชิงโผผัวกลับคืนมา จับเย่แม่ง เขารวยเอ้ย แอะยิ้ม กูเห็นนะ มึงข้องใจอะไรก็บอกมา ดวลกันตัวตัวเสื้อผ้าไม่เกี่ยว แน่จริงมึงเข้ามาเลย พี่ป๊อก คิมมาแล้ว เสียงเจ้าตัวดังเข้ามาถึงในบ้าน ก่อนเจ้าตัวจะปิดประตูรถสปอร์ตสองที่นั่งซะอีก คิมหิ้วถุงขนมของกินมาเต็มพิกัด เดินหิ้วเข้ามาในบ้านอย่างคุ้นเคย มาถึงก็ยกมือไหว้คุณนายสมพร แล้วเข้ามากอดแขนพี่ ปอกเก้ายังงงอยู่ว่ากูไปเรียกมันมาตอนไหนวะ ส่วนเท้าเธอกริ้วจนตาลุกเป็นพระเพลิงบรรลัยกันไปแล้ว
จบตอนแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะครับ